ดีดีดูหน้าพี่ชัน
อากาศดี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 
พี่ชันข้าวเย็นนะเพราะว่าแกงมันร้อนละแบ่งกัน กินเอาข้าวเก่าเออข้าวเก่าไปเลย
เอาเลย เลย
เหนื่อยอะวันนี้ <laughs> โอ้ยทำไมมันน้อยจังอ่ะตักมา
อืมจานที่สองแล้ว
น้อยเกิน
โอ้วักมาวักมาตักง่ายๆมา
อืม โอ้เยอะไม่เอาข้าวข้าวเย็นไง
มัด มัดไปตัวเองเนี่ยกี้
เอาตักตรงนี้ตักตรงนี้ โอ้ยกินหน้าเตาก็ดีนะได้บรรยากาศงานงานบุญนะ
บรรยากาศหน้าเตาระวังเราตากลมกลมเลยเอามาตัวมา
เออ
ผมชอบกินหน่อไม้ เดี๋ยวเป็ดยังไงกิน
เผ็ดดีไปต้องน้ำเยอะโอ้ยพอ
เป็ด
เผ็ดเกินนะเผ็ดเกินนี่
มันอร่อยฮะ มันอร่อย
ใส่เครื่องแกงเยอะเกินนี่
ของโรยของเก่งโรยกิน
อืม มาทุกคนมากินข้าวกัน
เป็ดในเป็ดไม่รู้เดี๋ยวเอื้อเต็มเอื้อเต็มหน้าเลยนี่
<laughs>
โรนกันเป็ดกัน
ไม่มีลมเลยวันเนี้ย อืม
นี่จานที่ร่องเลย
อร่อยมากทุกคน
อร่อยไหมอร่อยรู้ร้อนจังเลยวะ
<laughs> เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตก
ไม่ไหวนะ
เหงื่อแตกซิกเลยเหงื่อแตกซิก
อืม
<laughs> ร้อนร้อนนะขออนุญาตนะไม่ไหวแล้ว
มาเป็นเป็ดกันร้อนกัน
<laughs>
ดูเห็นไหมแบ่งข้าวมาอยากกินไหม
อืม
พอมากระจายมันเยอะอยู่นะ
อืมเครื่องแกงเยอะเกินเลยดิใช่ไหม
อร่อย กินแกงเป็ดๆมันต้องทิดราดทิดราดอย่างนี้ถึงจะอร่อย
เผ็ดเหรอ
มันดอก
ไก่ชิ้นใหญ่ดีเนาะต้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยทุกคนไก่ชิ้นใหญ่มาก ไม่ไหวแล้วเผ็ด แตงโมก่อน กินแตงโมไปดับก่อน
เนี่ยขนมจีนก็อร่อยนะ
ขนมจีนอีกแล้ว เผ็ดมากทุกคนจะอร่อยมากอืม กับบรรยากาศดีดี บรรยากาศรอบข้างคือดีดีมาก แตงโมช่วยได้ทุกงานเลย
อร่อย
โอ้เราแตกน่าสงสารมาก โอ้ ขนาดว่าพี่ชายเป็นคนกินเผ็ดแล้วเนี่ย
ไม่นั่งใกล้เตาด้วยไง แต่มันอร่อย
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบข้างค่ะว่ามันดีดีมากอากาศดีดีหมายถึงฝนไม่ตกอะแต่ร้อนอะ นี่ไงเห็นไหมล่ะว่ามันอากาศดีดีดูหน้าพี่ชัน
อากาศดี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 
<laughs> หน้าคนอากาศดีดีดูทุกคนดู อืมแดดแล้วเดี๋ยวแดดมั่งเดี๋ยวครึ้มมั่งนะคะอากาศดีดีน้ำใสกิ๊กเลยค่ะทุกคนเห็นไหม น้ำใสกิ๊กเห็นไหมบรรยากาศว่ามันดีจริงๆนี่ มีต้นมงต้นไม้เป็นไง เป็นไง บอนไซ
ดีดีดี
เห็นไหมว่ามันอากาศดีดีจริงๆทุกคนเห็นไหมคะ
อ่าไอ้เป็ด
ไหมร่มรื่นสดชื่นแจ่มใส ชีวิตเราก็จะดีดีนะคะ
เราจะไปดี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 หวานเจี๊ยบ เออ